ก่อนจะวางแผนภาษีเราต้องรู้ก่อนว่ารายได้หรือเงินได้ของเราอยู่ในหมวดไหน กรมสรรพากรกำหนดไว้ในมาตรา 40 แบ่งรายได้ออกเป็น 8 ประเภท กลุ่มแรกใช้แรงงานสร้างรายได้ เงินได้ประเภทที่ 1 เงินได้จากการจ้างแรงงาน เช่นเงินเดือน ค่าจ้าง โบนัส เบี้ยเลี้ยง บำนาญ ประโยชน์อื่น ๆ ที่ได้จากการเป็นลูกจ้าง เงินได้ประเภทที่ 2 เงินได้จากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่รับทำให้เสร็จสิ้นเป็นครั้งๆ เช่นฟรีแลนซ์ ค่าผู้บริหาร ค่าที่ปรึกษา ค่าบรรยาย ค่านายหน้า ค่าธรรมเนียม จากการรับงานเป็นครั้งๆ รายได้ลักษณะนี้มักเกิดจากการรับงานมาทำมากกว่าการเป็นลูกจ้างประจำ ทั้งสองประเภทคือรายได้จากแรงกายและความสามารถของตัวเองโดยตรงค่ะ กลุ่มที่ 2 ทรัพย์สินสร้างรายได้ เงินได้ประเภทที่ 3 เงินได้จากค่าลิขสิทธิ์หรือสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญา เช่น รายได้จากผลงาน หนังสือ เพลง รวมถึงเงินรายปีที่ได้รับจากพินัยกรรม นิติกรรม หรือคำพิพากษาของศาล เงินได้ประเภทที่ 4 ดอกเบี้ย เงินปันผล หรือผลตอบแทนจากการลงทุน รวมถึงคริปโตเคอเรนซีและสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ เงินได้ประเภทที่ 5 รายได้จากการให้เช่าทรัพย์สิน เช่น ค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าที่ดิน ค่าเช่ารถ หรือค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆ กลุ่มที่ 3 อาชีพและการลงทุนสร้างรายได้ เงินได้ประเภทที่ 6 เงินได้จากวิชาชีพอิสระ 6 อาชีพ เช่น หมอ วิศวะ สถาปนิก ทนายความ นักกฎหมาย และนักบัญชี เงินได้ประเภทที่ 7 รายได้จากการรับเหมา เช่น การรับเหมาก่อสร้าง ซ่อมแซม ติดตั้ง ผู้รับเหมาต้องจัดหาวัสดุด้วยตนเอง เงินได้ประเภทที่ 8 รายได้จากธุรกิจ การพาณิชย์ การเกษตร การอุตสาหกรรม การขนส่ง หรือรายได้อื่น ๆ ที่ไม่เข้าข้อวงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 7 เช่น ขายของออนไลน์ หรือธุรกิจส่วนตัว สรุปสั้น ๆ ให้รู้ก่อนว่ารายได้ของเราอยู่ในประเภทไหน จะช่วยให้เราวางแผนภาษีได้อย่างถูกต้องและคุ้มค่าที่สุด ภาษีไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่คือศิลปะของการวางแผนชีวิตเพื่อความมั่นคงระยะยาวของเรา เพื่อน ๆ ที่อยากวางแผนภาษี ทัก inbox มาคุยกันได้เลย ติดตามซีรีส์ภาษีซีซั่นลดหย่อนด่วนได้เงินคืนกับ SAROLiFE